สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับของ Motorola จี พี สามสองแปดแปด Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola จี พี สามสองแปดแปด Plus นะครับเวลาล็อกเครื่องนะครับอ่ามันก็ไม่ยากนะครับ อันนี้มันจะอ่าล็อกได้แบบ สอง วิธีนะครับก็คือ หนึ่งอ่าล็อกแบบ manual นะครับสองแล้วก็ล็อกแบบ auto นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะแนะนำวิธี ล็อกแบบ manual ก่อนนะครับล็อกแบบ manual ก็คือใช้มือกดเอานะครับ นะครับอ่ะวิธีล็อกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ชมก่อนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับอ่ามันยังอ่าไม่ได้ล็อกนะครับมันก็จะกดความถี่ได้นะครับหนึ่งห้าสอง
One, two, one,
หนึ่งห้าศูนย์เห็นไหมครับมันกดได้เลยนะครับนี่คือยัง อ่าไม่ได้ล็อกเครื่องนะครับวิธีล็อกเครื่องให้ทำแบบนี้นะครับให้กด สี่เหลี่ยมตัวนี้ครับแช่ไว้นะครับตัวลูกกุญแจมันจะขึ้นมุมด้านบนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนะครับอ่า ทำพร้อมกันนะครับอ่ากด สี่เหลี่ยมแช่ไว้ปุ๊บ
Lock.
อ่ามันจะขึ้นล็อกเห็นไหมครับนี่ครับลูกกุญแจมันก็จะอยู่อ่าบนนี้นะครับเราก็จะกดตัวไหนไม่ได้นะครับเนี่ยครับ กดตัวไหนไม่ได้นะครับก็คือมันล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับก็กดสี่เหลี่ยมแช่ไว้นะครับปุ๊บ
Unlock.
อ่านะครับอันนี้คือล็อกแบบ manual นะครับอ่าเดี๋ยวทำอีกทีนะครับล็อกเครื่องกดสี่เหลี่ยมแช่ไว้
Lock.
อ่าลูกกุญแจอยู่บนมุมนี้นะครับปลดล็อกก็กดสี่เหลี่ยมแช่ไว้
Unlock.
อ่าอันนี้ล็อกแบบ manual นะครับต่อไปจะเป็นการล็อกแบบ auto นะครับอ่าล็อกแบบ auto ให้กดโอเคนะครับกดโอเคไปเมนูที่สามสิบห้านะครับกดโอเค
Menu.
อ่าเมนูนี้เลยนะครับเมนูนี้เลยเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเนี่ยครับให้มาเมนูที่ อ่าสามสิบห้าเมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับมันจะมีสามค่านะครับอ่ากดโอเคหนึ่งทีนะครับเราให้เลือกค่านะครับ อ่านะครับกดถอยลง อ่ามันจะห้าวิสิบวิสิบห้าวินะครับอ่าเดี๋ยวให้ชมใหม่นะครับ อ่าห้าวิ สิบวิ อ่าไม่มี off นะครับนี่ครับอ่าเมื่อกี้มันปิดอ่าผมจะเอาเป็น สักห้าวิก็แล้วกันนะครับห้าวินะครับได้ห้าวิแล้วให้กดโอเคครับปึ๊บ
Confirm.
อ่า confirm เสร็จแล้วก็กดออกมาครับอ่า ทีนี้อ่าพอครบห้าวินะครับมันจะขึ้นตรงนี้นะครับลูกกุญแจอ่าเห็นไหมครับเนี่ยล็อกเนี่ยครับ
Lock.
มาเลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราจะปลดล็อกเราก็ทำเหมือนเดิมครับนี่ครับกดแช่ไว้
Unlock.
อ่า มันก็จะปลดล็อกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ มันก็จะล็อกเหมือนเดิมนะอ่า
Lock.
เห็นไหมครับนี่จะเป็น auto นะครับ อ่า ถ้าท่านชอบแบบไหนก็เลือกเอานี่ครับ
Unlock.
อ่า ท่านสะดวกเป็นแบบ auto หรือว่าแบบ manual นะครับ
Lock.
อ่า เห็นไหมครับ อันนี้คือ auto นะครับ อ่า นะครับ ถ้ากลับไปเป็น manual ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดปลดล็อกก่อนนะครับ กดสี่เหลี่ยมปลดล็อกก่อนนะครับ อ่า ไม่งั้นมันจะกดตัวไหนไม่ได้นะครับเนี่ยครับ อ่า กดสี่เหลี่ยมแช่ไว้เพื่อปลดล็อกนะครับ
Unlock.
อ่า แล้วก็จะใช้แบบ manual นะครับ ก็กดโอเคครับปุ๊บ
Menu.
อ่า ก็เปิดให้มันเป็น off นะครับ กดโอเคซ้ำนะครับปุ๊บ อ่า กดลูกศรขึ้นครับ อ่า กดลูกศรขึ้น อ่า ให้เป็น off อ่า เดี๋ยวให้มันกระพริบนะครับ off กระพริบนะครับ อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะครับ อ่า ให้ off กระพริบแบบนี้นะครับ ให้กดโอเคยืนยันครับ ปึ๊บ
Confirm.
อ่า นี่ก็คือ อ่า ล็อกแบบ manual แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ลองปล่อยดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้มันจะไม่ล็อก auto แล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า วิธีล็อกนะครับ ก็มี อ่าสองแบบนะครับ อ่า ท่านชอบแบบไหนนะครับ แบบ auto หรือแบบ manual นะครับ อ่า เลือกเอาได้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ